สำหรับคลิปนี้นะคะวอดอจะพาเพื่อนๆค่ะย้ายบ้านมาอยู่ชิคาโก้กับวอดอค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่หลงเข้ามาในช่องของวอดอวูดดี้นะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วอดอในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะวอดอก็ปั่นจักรยานโน ก็ไม่ได้ปั่นไปเที่ยวไหนนะคะ ปั่นเพื่อความผ่อนคลายค่ะ คือ ถ้าเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะ การปั่นจักรยานเนี่ย ตอนอยู่ LA เนี่ยนะคะ ปั่นเพื่อชีวิตค่ะ ปั่นไปทำงานค่ะอีดอก แต่ตอนนี้ชีวิตโอเคขึ้นแล้วนะคะ ก็การปั่นจักรยานตอนนี้ก็คือปั่นเพื่อความสนุกแล้วก็บันเทิงเท่านั้นค่ะ ตอนนี้วดอก็อยู่ย่านอากายนะคะ หรือว่า Red Line อากายนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบย่านที่คนเอเชียโดยเฉพาะเวียดนามนะคะอยู่เยอะมากนะคะ ก็จะมีของแบบ Asian บ้านเรานะคะเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ ร้านอาหารอร่อยอร่อยนะคะ โดยเฉพาะร้านอาหารเวียดนามจีนเนี่ยจะเยอะมากเลยนะคะ ในแถวแถวอากายนะคะเขามี Argyle Night นะคะเขาก็จะมีแบบคอนเสิร์ตแล้วก็อาหารนะคะ ตรงนี้น่ารักมากนะคะ คนก็จะออกมาแบบมีดนตรีเต้นนะคะ สนุกมากเลย ช่วงนี้เขาก็ดูซบเซานะคะ แต่รู้สึกว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็ จะยุ่งนะฮะ ย่านอากายเนี่ยนะคะก็จะเป็นย่านที่อยู่ใน ย่าน uptown นะคะก็อยู่ทางตอนเหนือของเมืองชิคาโก้นะคะถ้านั่งรถ Red Line หรือว่านั่งรถไฟก็จะประมาณ 45 นาทีได้นะฮะ นี่วอดออยู่ที่ร้านซันวานะคะ แล้วอาหารที่วอดอได้ก็คือข้าวหน้าเป็ด และก็ข้าวหมูกรอบค่ะ จอร์จอยากกินหมูแดงแต่ได้หมูกรอบมา
We're gonna eat.
ร้านซันวานี่นะคะเป็นร้านที่ดังมากนะฮะเรื่องเป็ดแล้วก็หมูแดงหมูกรอบนะฮะแบบอารมณ์แบบเป็นฮ่องกงแท้ๆเลยนะคะ นี่ดู นี่เป็ด อร่อย
And it's warm.
อร่อยมาก เป็ดนิ่มมากเลยอ่ะ แล้วเขาก็มีน้ำซุปให้ด้วยนี่ ส่วนหมูกรอบของเขานะคะ ก็กรอบมากจอร์จกินแบบไม่อั้น หมูกรอบแบบ เลิศอ่ะไม่ต้องใช้น้ำจิ้มก็อร่อยแล้วอ่ะ คือทั้งเป็ดทั้งหมูอะอร่อยมาก แต่คราวนี้พลาดลืมสั่งหมูแดง คือถ้าเพื่อนๆจะมาชิคาโก้นะคะสถานี Red Line Argyle เนี่ย ก็จะมีร้านอาหาร Asian แบบเวียดนามไทยจีน เต็มครบรสเลยค่ะ แล้วในร้านเขาล่ะนี่เขามีพริก
Mm. Oh wow, it is spicy.
เป็นแบบว่าเป็นพริกตำ
Ooh,
<laughs> จอร์ดบอกบนเผ็ด
it is spicy.
จอร์จ says spicy <laughs> ดูมันจะมีพริกแบบว่าพริก
Yeah.
chili oil นะครับ
Ooh, oh my God.
right spicy right ลืมบอกเพื่อนๆนี่เขามีไข่เค็มให้ด้วยอ้าวจอร์ดไม่กิน
Whoa.
จอร์ด no eat <laughs> จอร์ดไม่เอาค่ะ นะครับเผ็ดเวอร์ แต่อันนี้ก็เหมือนเป็นแบบ soy sauce กับ chili คือแบบร้านเนี้ยแบบเลิศมากเลยอ่ะคือถ้าใครอยากจะได้แบบอารมณ์แบบฮ่องกงนะ ต้องมาร้านซันวาเลยครับเพื่อน ก็เลยนะคะชิคาโก้นะคะก็เป็นเมืองที่มีความใหญ่โตมโหระทึกอันดับ 3 นะคะรองมาจากมหานครนิวยอร์กมหานคร LA นะคะแล้วก็ชิคาโก้ค่ะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักชิคาโก้นะคะชิคาโก้ก็คือเป็นเมืองที่อยู่ในรัฐอิลลินอยส์นะคะเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดนะคะแต่ไม่ใช่เมืองหลวงนะคะเพราะเมืองหลวงเนี่ยชื่อว่าสปริงฟิลด์ค่ะ ชิคาโก้นะคะเป็นศูนย์การคมนาคมการเมืองการปกครองและก็การศึกษานะคะ ศิลปะวัฒนธรรมและนวัตกรรมใหม่ๆก็อยู่ที่มหานครชิคาโก้นี่แหละค่ะ ส่วนที่เมืองชิคาโก้นะคะข้อดีของเขานะคะเขาก็จะรักษาพื้นที่ริมทะเลสาบเนี่ยนะคะให้เป็นสวนสาธารณะตรงนั้นก็จะเป็นสำหรับที่วิ่งนะฮะก็ ใครจะวิ่งก็วิ่งตรงพื้นที่ตรงนั้นได้เลยนะคะส่วนตรงที่วอดอกำลังจะไปนะคะก็จะเป็นพื้นที่สำหรับคนที่จะปั่นจักรยานนะคะใครที่ <coughs> อยากวิ่งก็ไปวิ่งตรงนู้นนะคะส่วนใครที่อยากปั่นจักรยานก็มาได้ที่ ถนนสำหรับปั่นจักรยานตรงนี้นะคะ นี่ทางซ้ายมือของวอดอก็คือ ทะเลสาบมิชิแกนค่ะ อากาศกำลังดีเลย Aloha ส่วนซัมเมอร์ของชิคาโกเนี่ยนะคะจะเป็นช่วงระยะเวลาที่สั้นมากนะคะคนชิคาโกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามีเวลาก็จะออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านนะฮะหรือว่าเวลาจะทานข้าว ก็จะชอบทานข้าวกันนอกบ้านนะฮะคือแบบอยากจะนั่งกันข้างนอกร้านอาหารนะไม่อยากจะนั่งกันในร้านนะก็แบบ patio เนี่ยจะเต็มตลอด ก็เป็นบรรยากาศสวนสาธารณะนะคะในแถบ Foster Avenue Beach นะฮะนี่ อันนี้ก็จะเป็นสวนสนามเด็กเล่นนะคะ เด็กเล่น พูดถึงชิคาโก The Bean หรือว่าเจ้า Cow Gate นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองชิคาโก ตึกเซียนะคะ ตึกเซียทาวเวอร์หรือว่าตอนนี้เป็นตึกวิลลิสทาวเวอร์แล้ว ก็จะเป็นตึกที่มีความ โด่งดังนะคะของนครชิคาโกหนังนะคะถ้าเราเคยดูหนัง Dark Knight นะคะหรือว่าแบทแมนนะคะเขาก็ถ่ายทำที่เมืองชิคาโกนะคะหรือว่า Transformer นะคะก็ถ่ายทำที่เมืองชิคาโกนะคะอันนี้ก็ถ้าเผื่อใครไม่รู้จักนะคะเพราะว่าหนังฮอลลีวูดส่วนใหญ่ก็จะโชว์เรื่องราวในนิวยอร์กหรือว่า LA หรือว่าซานฟรานซิสโกนะฮะก็ตอนนี้วอดอก็ปั่นจักรยานริมทะเลสาบนะคะเดี๋ยววอดอจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศเมืองชิคาโกนะฮะ นี่บรรยากาศชิลขนาดไหนเพื่อนๆ บรรยากาศชิลมาก คือหน้าร้อนเนี่ยก็ทำได้ก็คือเนี่ยมาทะเลสาบนะฮะหรือคนที่นี่จะเรียกกันว่า lake นะฮะ ก็ทะเลสาบมิชิแกนนี่นะคะก็เป็นเหมือนแบบหัวใจของเมืองชิคาโกเลยนะคะใครๆก็ บอกได้เลยนะคะว่าเมืองชิคาโกเนี่ยมีความสวยงามเพราะว่าอยู่ติดทะเลสาบนะคะเวลาถ่ายรูปหรือว่าลงเรือล่องเรือเนี่ยเราก็จะเห็น downtown ชิคาโกทั้งเมืองนะคะมันมีความสวยงามมากและที่สำคัญสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยจริงๆค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไทยนะคะที่กำลังสนใจว่าเฮ้ยฉันจะไปอยู่อเมริกาเนี่ยจะมาอยู่เมืองไหนรัฐไหนนะคะวอดอก็อยากจะมาขอพูดข้อดีของเมืองชิคาโกให้เพื่อนๆฟังกันก่อนเลยนะคะ ข้อดีของเมืองชิคาโกนะคะข้อแรกก็คือว่าเป็นเมืองใหญ่นะคะคือถ้าเพื่อนๆเนี่ยถ้ามาอยู่อเมริกาเมืองใหญ่ๆนะคะเราก็จะมี ช่องทางและโอกาส ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการหางานอาหารนะคะแล้วก็การเดินทางในเมืองใหญ่เนี่ยมันจะง่ายกว่าเมืองเล็กๆนะคะอย่างเช่นถ้าเราอยู่เมืองที่เป็นเมืองเล็กๆเนี่ยเขาก็จะไม่มีรถเมล์รถไฟที่แบบวิ่งให้ตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะอย่างนิวยอร์กกับชิคาโกเนี่ย รถไฟเนี่ยคือเขาวิ่งตลอดนะฮะก็คือถ้าเราไม่มีรถเราก็สามารถที่จะเดินทางสัญจรไปมาได้นะฮะ อันดับ2ก็คือว่า เรื่องงานนะฮะเรามีตลาดงานที่เปิดกว้างให้ทุกๆคนนะฮะในการที่จะเข้ามาแสวงหางานในเมืองชิคาโกนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานที่ไม่มี skill หรือว่ามี skill นะคือเมืองนี้มันเปิดกว้างให้กับทุกคนที่มีความรู้ความสามารถให้เข้ามาหางานได้นะดังนั้นชิคาโกเนี่ยก็เป็นตลาดแรงงานที่สำคัญแห่งหนึ่งของอเมริกาเลยนะคะ และต่อไปก็คือกิจกรรมต่างๆในหน้าร้อนนะฮะชิคาโก้เนี่ยหน้าร้อนเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมต่างๆเยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานดนตรีนะฮะงานเทศกาลอาหารแบบ Gay Pride LGBT นะฮะก็เปิดกว้างนะฮะในเมืองชิคาโก้ดังนั้นเมืองนี้นะฮะในหน้าร้อนเนี่ยในช่วงระยะเวลา 4-5 เดือนเนี่ยนะฮะก็จะเป็นช่วงที่ใครๆก็ออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านตลอดทั้งหน้าร้อนนะฮะแต่ช่วงโควิดนี้ก็อาจจะดูเหงาๆและซบเซาไปหน่อยนะฮะแต่ overall ทุกอย่างก็แบบมันเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็น่ามาเที่ยวมากนะฮะ และข้อต่อไปก็คือนิสัยของคนชิคาโก้ค่ะนิสัยของคนชิคาโก้เนี่ยจะอารมณ์เหมือนว่าเราอยู่เมืองเล็กๆนะฮะและเขาก็ เปิดกว้างนะฮะยังมีความเปิดกว้างถึงแม้ว่าบางคนก็จะอาจจะบอกว่าถ้าเทียบกับเมืองนิวยอร์กหรือว่า LA เนี่ยคนที่นั่นอาจจะมีความเปิดกว้างมากกว่านะฮะแต่ว่าคนชิคาโก้เนี่ยในความรู้สึกของวอร์ดอคือเขาก็เปิดรับชาวต่างชาติแล้วก็อ้าแขนความแตกต่างของแต่ละคนแต่ละชาติศาสนาชาติพันธุ์นะคะคือยังมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ที่สูงอยู่นะฮะและแต่ละคนก็อยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขนะยังมีการแบบทะเลาะแตกแยกเพราะเชื้อชาติเนี่ยยังน้อยกว่าในหลายๆเมืองนะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของเมืองชิคาโก้และคนแต่ละคนในที่นี้เขาก็ ยินดีที่จะช่วยเหลือของพวกเรานะฮะได้ทุกเมื่อนะฮะถามทางเนี้ยใครๆก็พยายามที่จะช่วยนะฮะบอกทางอย่างจริงใจนะฮะแล้วก็แต่ละคนก็มี มนุษยสัมพันธ์ที่ดีคือถ้าเทียบกับเมืองนิวยอร์กแล้วจะรู้สึกเลยว่าคนนิวยอร์กจะเร่งรีบแล้วก็ต่างคนต่างแบบไม่สนใจใครมากกว่านะฮะถ้าเทียบกันแล้วนะฮะส่วนเรื่องที่อยู่อาศัยเมืองชิคาโก้นะฮะเราก็ดูเลยว่าถ้าเราอยู่ตรงย่านไหนอยู่ตรง neighborhood ไหนเนี่ยราคาของบ้านก็จะขึ้นลงถูกแพงตาม neighborhood แล้วก็สภาพของบ้านนะฮะถ้าเราอยู่ downtown เนี่ยแน่นอนว่าแพงแน่ๆนะฮะแต่ถ้าเราออกมาจาก downtown แล้วเนี่ยบ้านก็อาจจะลดลงมา 10-20% เลยด้วยซ้ำนะดังนั้นการเลือกหาที่อยู่เนี่ยก็ถือว่าราคาไม่แพงเท่ากับเมืองใหญ่อย่างเช่นนิวยอร์กหรือว่าซานฟรานซิสโกนะฮะดังนั้นใครที่ไม่อยู่ชิคาโก้เนี่ยค่าบ้านเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นราคาที่เพื่อนๆเนี่ยยังรับได้นะฮะไม่ถือว่า มากมายเหนือบ่าฝ่าแรงนะ ข้อเสียที่วูดดี้รู้สึกว่าชิคาโก้เนี่ยควรจะปรับปรุงก็คือ อันดับหนึ่งก็คือเรื่องสภาพถนนและก็การก่อสร้างนะที่เขามีไม่จบไม่สิ้นนะฮะเพราะว่าเมืองนี้ก็เป็นเมืองที่กำลังแบบสร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะถนนแล้วก็ตึกรามบ้านช่องเนี่ยก็ปลูกมาปลูกทุกวันทุกตึกนี่ขุดเป็นดอกเห็ดทุกวันดังนั้นเวลาเราจะไปชิคาโก้เนี่ยทุกที่ก็อาจจะมีการปิดถนนซ่อมแซมถนนสร้างถนนใหม่สร้างตึกรามบ้านช่องใหม่นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเห็น บ่อยๆทุกวันในชิคาโก้นะ อันดับ2ก็คือที่วูดดี้เห็นก็คือ อากาศที่มันหนาวหนาวมากจนเราอยู่แบบลำบากนะคะสภาพความเป็นอยู่ตอนช่วงหน้าหนาวเนี่ยถือว่ายากลำบากมากในชิคาโก้นะงานถ้าสมมติเราทำงานร้านอาหารก็จะเป็นช่วงที่ คนที่เป็นคนเสิร์ฟเนี่ยได้เงินน้อยที่สุดนะเพราะว่าอากาศมันหนาวมากแล้วคนก็ไม่ออกมาทานข้าวนะฮะพนักงานเสิร์ฟเนี่ยก็เงินก็ขึ้นอยู่กับทิปด้วย อันนั้นก็จะได้เงินลดน้อยลงนะฮะแล้วก็ค่าไฟก็อาจจะแพงขึ้นในช่วงนั้น เพราะว่าเราต้องใช้ฮีเตอร์เยอะอะไรเงี้ยนะฮะแต่บางตึกถ้ามี heat รวมก็ถือเป็นการโชคดีของคุณไปนะฮะไม่ต้องเสียเงินตรงนั้นนะฮะนี่ก็คือเป็นข้อเสียนะหรือว่าถ้าใครมีรถ เวลาหิมะตกหนักๆ การขุดหิมะให้รถออกมาวิ่งเนี่ยก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่ เหนื่อยและลำบากมากนะฮะเพราะปีที่แล้วนี่ขุดหิมะจากแบบขุดหิมะที่รถนี่แบบเหนื่อยมากนะฮะ ภาษีที่แพงนะถ้าเทียบกับเมืองอื่นๆแล้วนะฮะภาษีในที่นี้ก็คือเราได้เงินจาก paycheck เรามาเราอาจจะโดน state อิลลินอยเนี่ยเอาเงินภาษีเราไปเยอะมากนะฮะแล้วก็เวลาซื้อของเนี่ยช้อปปิ้งเนี่ยเราต้องบวกไปอีก 12%นะฮะถ้าเราซื้อของที่ชิคาโก ดังนั้นของที่ชิคาโก้นะฮะก็จะถือว่าแพงเป็นพิเศษเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นข้อเสียนะคะ อันนี้แต่ว่าเรามาดูข้อดีนะคะนี่ อันนี้ก็คือบรรยากาศริมทะเลสาบชิคาโก้นะฮะ ทะเลสาบมิชิแกนที่เมืองชิคาโก้ค่ะ ส่วนริมทะเลสาบมิชิแกนนะคะเพื่อนๆก็ สามารถที่จะมาเล่นน้ำได้เล่นเจ็ตสกีนะคะพักผ่อนหย่อนใจนะฮะคนชิคาโก้เขาก็จะมานอนอาบแดดกันซะส่วนใหญ่นะ วันไหนอากาศดีๆก็ มานอนอาบแดดนะฮะมานอนเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้ำในทะเลสาบเนี่ยแอบเย็นมาก สำหรับคนที่ชอบตกปลานะนี่ก็ตกได้ตรงนี้เลย How's going คะ Good ค่ะ สำหรับเมืองชิคาโก้นะฮะใครที่มีรถนะฮะก็จะถือว่าเป็น เมืองที่มีค่าใช้จ่ายของคนที่มีรถสูงอยู่นะฮะการที่เราจะขับรถมา downtown เนี่ยค่าจอดรถใน downtown ก็สูงมากนะฮะหรือว่าการที่เราจะขับรถไปไหนมาไหนเนี่ยถ้าเขาไม่มีที่จอดรถเนี่ยตามท้องถนนของเมืองชิคาโก้นี่เพื่อนๆจะต้อง เสียตังค์ feed meter นะฮะเพื่อที่จะจอดรถในเมืองชิคาโก้นะฮะและพวกค่าสติกเกอร์ของทะเบียนรถนะฮะแล้วก็สติกเกอร์ของเมืองชิคาโก้อะไรเงี้ยนะฮะก็จะเป็น ภาระที่เพื่อนๆจะต้องเสียไปด้วยนะฮะแล้วก็น้ำมัน แต่ถ้าหากเพื่อนๆไม่ซื้อรถนะฮะการนั่งรถเมล์รถไฟในชิคาโก้ก็ถือว่าสะดวกแล้วก็ควบคุมทั่วถึงทุกพื้นที่ในเมืองชิคาโก้นะฮะ เนี่ยนะคะเขาก็จะมีแบบว่า bike lane เลนสำหรับคนวิ่งนะคะ แล้วก็รถวิ่งค่ะฝั่งโน้น ตอนนี้วอดอก็ถึงที่ Montrose Beach นะฮะ อันนี้ก็มาร้านริม lake ที่เป็นร้านโปรดของวอดอกับจอร์จนะฮะ อาหารไม่ค่อยอร่อยหรอก แต่ว่าจะมาพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารนะฮะ มีห้องน้ำแล้วก็ เหมือนทะเลเลยนะครับ มีสาธารณูปโภคเหมือนเรามาเที่ยวทะเลนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ตรงนี้นะคะ ล็อกจักรยานก่อน ตอนนี้วอร์ดอก็อยู่ที่ร้าน The Dog นะฮะ แล้วร้านนี้เขาก็จะขายแบบเหล้าแล้วก็อาหารแบบอเมริกันนะ ก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับเราอยู่ที่ ทะเลจริง ๆ เลยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Montrose Beach นะ นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ Montrose Beach ค่ะเพื่อน
<laughs> We here for we didn't think that I didn't even know it was open, to be honest.
Yeah, before summer.
Like one more month.
Before the cold เมืองชิคาโกเขาก็สั่งให้กลับมาใส่หน้ากากในร้านอาหารแล้วก็ตามพื้นที่ต่างๆแล้วนะคะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศของทะเลเมืองชิคาโกนะเขาเรียกว่า Montrose Beach นะหรือทะเล ชายหาดมอนโทสนะคะ บรรยากาศก็เหมือนแบบเรามาเดินทะเลจริงๆนะ แต่ว่าที่จริงเขาเป็นทะเลสาบนะฮะ นี่ทางนี้เขาก็มีคนมาเล่นวอลเลย์บอลกันนะฮะหนุ่มๆ beach body นะฮะผู้ชายแซ่บๆก็นะคะ ก็มาเล่นกัน หรือว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กแดงนะคะ เขาก็มาเดินเล่นกันค่ะ
Yeah, but maybe all the other ones.
แล้วที่เราเห็นตรงนั้นนะคะ เขาก็จะเป็นแบบว่าห้องน้ำนะฮะให้เราใช้ฟรีและล้างตัวฟรีนะฮะตรงนั้นนะฮะส่วนตรงนั้นก็เป็นร้าน The Dog ที่วอร์ดอไปนั่งทานเบียร์มานะฮะ เนี่ยแหละค่ะก็เป็นแบบว่าบรรยากาศในเมืองชิคาโก้นะคะวันที่แบบอากาศดีๆในหน้าร้อนนะฮะถ้าหน้าหนาวนี่ก็คือมาไม่ได้เลยค่ะหนาวมากนะฮะแล้วก็ พวก beach พวก park เนี่ยเขาก็จะปิดตอนช่วงหน้าหนาวนะ
So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call? Something in the air, always something in the air.
นี่ก็เป็นบรรยากาศของ Montrose Beach นะฮะหรือว่าทะเลสาบ Montrose นะฮะของเมืองชิคาโก้นะตอนเย็นๆคนก็จะเอาหมามาจูงนะฮะปั่นจักรยานออกมาปิกนิกนะฮะเราก็จะเห็นบ้านนั้นก็มากันทั้งบ้านนะฮะปิกนิกนะฮะ นี่คนที่นี่จะชอบเอาสุนัขเอาสัตว์เลี้ยงมาจูงนะฮะ หรือไม่ก็เนี่ยมานั่ง เป็นครอบครัวนะฮะเอาอาหารมาปิกนิกกันนะฮะเนี่ยก็ช่วงซัมเมอร์นะฮะของเมืองชิคาโก้เนี่ยก็จะมีข้อดีตรงนี้นะคนก็จะชอบมาทำกิจกรรมกันที่ทะเลสาบนะฮะก็สรุปเลยนะฮะว่าเมืองชิคาโก้ก็ถือว่าเป็นเมืองที่ถ้าใครอยากจะมา เรียนมาทำงานนะฮะลองมาอยู่อาศัยนะฮะวอดอก็คิดว่าเป็นเมืองที่ไม่วุ่นวายจนเกินไปเหมือนเมืองนิวยอร์กนะฮะแล้วก็ ไม่spread out หรือว่ากว้างขวางเหมือนเมือง LA นะคะที่ต้องขับรถเท่านั้นนะฮะก็ถือว่าถ้าใครไม่มีรถก็อยู่ได้โดยที่ ไม่ต้องซื้อรถ แล้วก็นั่งรถเมล์รถไฟในชิคาโกได้เลยค่ะก็ถ้าใครที่กำลังตัดสินใจที่จะมาอยู่เมืองชิคาโกนะคะวอดอก็ขอบอกเลยว่าเป็นเมืองที่สะอาดและมีระเบียบนะผู้คนเป็นมิตรแล้วก็ค่าครองชีพก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงจะชอบกันนะฮะถ้าใครมีอะไรสงสัยนะคะก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะก็ขอขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูแล้วมาชมจนจบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วอดอในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บาย ชิคาโกเป็นเมืองใหญ่นะคะก็ต้องเข้าใจนะคะว่าอาชญากรรมก็อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะคะทาง South Side ของชิคาโกนะคะเป็นย่านที่อันตรายที่สุดนะคะก็ถ้าจะไปทาง South Side ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะหรือการขึ้นรถไฟในตอนกลางคืนถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องระวังตัวขึ้นไปอีกหลายๆเท่านะเพราะว่าบนรถไฟก็ยังมีการจี้ปล้นอยู่นะฮะอันตรายอยู่เหมือนกันนะคะคนที่ขับรถก็ต้องระวังการจี้ปล้นรถด้วยเหมือนกันนะคะเพราะการขโมยรถเนี่ยที่ชิคาโกหรือว่า carjack เนี่ยตอนนี้เป็นแพร่หลายมากนะคะหลังจากที่โควิด -19 และการปิดเมืองเนี่ยอาชญากรรมของเมืองชิคาโกก็สูงขึ้นนะคะตำรวจที่ยิงคนดำแล้วก็ยิงผู้ร้ายหรือว่าผู้ร้ายที่ยิงตำรวจก็มีให้เห็นอยู่ประจำนะคะการยิงกันทาง South Side ก็มีให้เห็น downtown บางทีตอนกลางคืนก็อาจจะมีการปล้นกันได้นะคะดังนั้นเมืองชิคาโกก็ต้องอยู่อย่างระวังวูดดี้ก็ จะบอกว่าชิคาโกก็เป็นเมืองที่ปลอดภัยในระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่า ความอันตรายมันก็ยังมีแฝงอยู่นะฮะก็ต้องให้เพื่อนๆระวังตัวขึ้นไปอีกด้วยนะฮะ ค่ะก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บาย
Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me?